สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ อืมอืม กินอะไรอ่ะ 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 ดีดี นี่ วิ่งมารับเลย วิ่งมารับเลย น้องทองขาววิ่งมารับเลยนะ นั่นน่ะ โผล่หน้าพ่อวอมาด้วย ดีดี เอา ถ้วยขึ้นมาอยู่พี่ นี่ทองขาว ถ้วยอาหารหนูขึ้นมาพี่ดู เดี๋ยวให้อาหารสองทองก่อน นี่ น้องทองขาว กินไปจะแสบขนาด เงียบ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  แล้วก็ ปิดฝาครับ ก่อนที่จะไปเอาน้ำน้ำเกือบหมด น้ำเหลืออยู่นิดเดียว แต่ว่าน้ำสองทองงัวขวมครับ นี่ น้ำสองทอง พูดงัวเอาไปถิ่มไว้ข้างล่างพูด เบิ่งเพิ่นกิน กินเป็นแสบเป็นตะนัวขนาด อ่ะเรียบร้อยครับ สำหรับน้อง เออ ดีๆกินอาหารเกือบหมดเลยเว้ย เก่งเหรอวะ น้ำครับเตรียมให้ ทองขาวนะครับ อาหารหญ้าแห้ง ยามเที่ยงยังค่อยกินผักสด แล้วก็สองทองครับ อาหารหมดแล้ว น้ำ เดี๋ยวไปหาตู้หรูแล้วก็เสียเฟื่องใหม่เพิ่นครับ เหมือนเดิมนะครับ ปกติเราก็ทำแบบนี้ ทุกวันนะครับพี่น้อง เดี๋ยว นี่งัวหน่อยตัวนี้สิขี้ดื้อแน่ครับ นี่ ไอ้ขี้ดื้อ ไอ้ขี้ดื้อ ไปหาตูหลูกันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาหารตูหลูเอาอาหารให้ตูหลูก่อน นี่ครับเหลืออยู่ถุงหนึ่ง เอาไปผสมกับ ไอ้ตัวที่ซื้อมาต่างหากนะครับ ตัวนี้จะเป็นคุณแม่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้นะครับ สิผสมกันสองรสนะครับ เป็นสองรสสองยี่ห้อ ผสมให้ตูหลูนะครับ ผลแนมไปเห็นใกล้ๆเลยขาวๆนั่งจอคออยู่นั่น ตูลู ตูลูมาแล้ว <laughs> มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ตูลูมาแล้ว หาหาทางขึ้นหาทางขึ้นหาทางขึ้นปั๊บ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  ผสมอาหารเรียบร้อยครับ นี่ ผสมเรียบร้อยนะครับ ใส่กระปุกปิดฝาไว้ ป้องกัน การเสื่อมสภาพนะครับ บ่ให้มัน ให้มันคงสภาพ รส สีและกลิ่นไว้นะครับ เอามาให้เพิ่นเพิ่นก็สิได้กินแบบนี้นะครับ ตูหลูผู้น่ารัก กินเป็นตาแซ่บ บรรยากาศมื้อนี้ฟ้าหลัวครับพี่น้อง มีแดดนะครับแต่ว่าแดดบ่แห้งปานใดนะครับ ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนนะครับแต่ว่าเมฆฟ้าหลัวๆนะครับ เหมือนเมฆบางๆน่ะนะพี่น้องคำว่าฟ้าหลัวของเขานะครับ คือมันจะมีเมฆเมฆเต็มพื้นที่นะครับ แล้วก็ บางๆนะครับ แสงแดดสามารถลอดมาได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าความเอาก็ยังคงอยู่นะครับมีเอามีความเอาอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ กินแล้วก็มานั่งชมวิว สบายใจ ตากลมเย็นๆตูรู้ว่า มันช่างชิลเหลือเกินพุ่นนะ อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้มีโปรแกรมไปใส่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี รอติดตามครับ เนื่องจากว่าว่าสิไปขอบ้านเลขที่ให้ท่องท่านท่องแท้ ขอบ้านเลขที่ ไอ้รอบนี้ขอเป็นบ้านเลขที่ท่องท่านกับท่องแท้ก่อนนะพี่น้อง รอบหน้าสิเป็นบ้านเลขที่ของบุญหลอดครับ เพราะว่า บุญหลอดยังบ่ทันได้ออกมาเนาะครับเนาะ บ้านเฮ็ดเสร็จแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้ออกมานะครับก็เลยบ่ทันมีบ้านเลขที่ให้เพิ่นนะครับ ขอเป็นบ้านเลขที่ให้ท่องท่านกับท่องแถ่ก่อนนะครับพี่น้อง นี่ นางเลีย ขนจากของแลบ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  อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเฟืองไปให้ สองทองครับ ไปแล้วนะตูหลู เดี๋ยวลงไปเก็บขยะ ไปแล้วนะตูดู ตูดูน้อยผู้น่ารักตูดูน้อยผู้น่ารักโอ้ก่อนเพื่องความเครื่องความความความ ไป ไป ถ้าผู้อื่นไม่เขาใกล้เลยนี่ ติดแล้วครับติดแล้ว เขาติดเราแล้ว ไม่ใช่เราติดเขานะเขาติดเราแล้วตอนนี้ นิ่ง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 คอนิ่งคอนิ่ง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  <laughs> อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำในเด้อครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปสมีสกอร์ในพวกกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นอนแล้ว